ซ่ามากไหม โอ้ยตีไม่โดน <laughs> เป็นแค่ลูกชิ้นโอเด้งเหรอฮะ เจอไม้เสียบลูกชิ้นหน่อยไหมไม้เสียบเอ้ยทำไมตีไม่โดนวะ นี่ไงนี่ไงเออตาช้ำไปข้างนึงเฮ้ยเดี๋ยวทำไมแฉลงมันง้างไม่ได้นี่ไง ซ้ำซ้ำเผื่อได้เงิน รอด้วยเฮ้ยกิ้งมันไหน ช่างมันเถอะ โอเคตอนนี้เรามี จี พี เอส ไว้ตรวจดูของ เราจะจำไว้ว่าร้านค้าอยู่บ้านหลังนี้นะเราจะยึดบ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลักเป็นฐานเลย มันมีร้านค้ามาใหม่อะเลยแบบน่าสนใจอยู่นะ โอเคเราไปไม้ อันนี้แหละแฉลงไปขายเอาเนี้ยมา เก๋ามากก็เข้ามาเลยมีไม้แล้ว แต่ไม่มีเลือด ไม่มีแรงวิ่งด้วย โอเค ไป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  เฮ้ยอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรไม่มีหรอกคิดเองเฮ้ยเสียงอะไร